สวัสดีเพื่อนๆ คลิปหน้ามาพร้อมกันเลย เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วก็รีวิวต่อกันไปเลย ไหนๆวันนี้ก็มีเวลาก่อนนอนแป๊บนึงแล้ว แล้วก็ตั้งกล้องอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ อืม สูตรที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือเป็น L'Oréal revitalift เหมือนกัน เออใช้มาประมาณเดือนกว่า เกือบสองเดือน เพราะว่าซื้อมาพร้อมกัน อันนี้เป็นสีขาวเป็นสูตรกลางวัน เอ่อ ป้องกันแดด พี เอ บวกบวก เอส พี เอฟ สามสิบห้า ส่วนสูตรกลางคืน night cream ตัวนี้ต้องบอกว่าครั้งแรกที่ใช้รู้สึกทับใจมาก เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้าง rich เดี๋ยวเรามาดูเนื้อตัวนี้ อามา revitalift นี้ เปิดกระปุกมาปึ๊บ มันก็จะมีตัวปิดกัน เนื้อครีมเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นครีมไม่ไหลแล้วก็ condense มากข้นมาก เป็นตัวอย่างนี้เลยเนี่ยออกมาเป็นเหมือนแบบว่า ครีมแบบเหมือนนีเวียอะไรอย่างนั้นเลย ค่อนข้างดีนะ เราชอบมากเนื้อครีมแบบนมนมอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าครีมยาหม่อง <laughs> วิธีการใช้ก็ so simple แค่ทาลงไปบนหน้าหลังจากที่ใช้ pro retinol นี้แล้วทาทาตอนหลังนะ เพราะว่าอันนี้เนื้อค่อนข้างหนา ใช้แทนใช้เป็น sleeping mask ได้เลย จากที่เห็นเมื่อกี้ก็คือควักออกมาเป็นก้อนได้เลย เนื้อมันหนาแล้วก็ไม่หยด ให้ความรู้สึกที่ดีอะเวลาควักออกมาแล้วมันเป็นแบบอย่างเงี้ย เนี่ยคือเหมือนมันมีอะไรเคลือบผิวอยู่อะเพื่อนๆ ค่อนข้างดี เออกับกับเก็บความชุ่มชื้นความ rich ของใบหน้าได้ แม้ว่าจะโดนแอร์เป่าในตอนกลางคืนได้ดีสำหรับตัวกลิ่นตัวนี้เหมือนจะมีกลิ่นน้อยกว่า แทบไม่ค่อยมีกลิ่นเลย เป็นกลิ่นแบบว่ายายานิดๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่พึงประสงค์ ส่วนตัวเราคิดว่ามันโอเค อืม ต่อไป สูตรกลางวัน สูตรกลางวันคงไม่ได้ทาให้ดู แต่ว่ามาดูเนื้อกันดีกว่า อาม่ากระปุกนี้ก็หน้าตาแบบเดียวกัน แต่ว่า day cream ปั๊บมันจะมีผสมส่วนผสมที่สามารถกันแดดได้อยู่ อืม day cream มันก็เป็นส่วนผสมที่แบบผสม pro retinol เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้เข้มข้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนอีกสูตรหนึ่งที่แพงกว่า เปิดออกมา อันนี้ก็มีตัวกันเหมือนกันเนาะ เนื้อครีมอันนี้จะเป็นสีออกสีเนื้อเนื้อหน่อย ตัวเนื้อครีมจะค่อนข้างนุ่มแล้วก็เหลว เนี่ย ออกมาเป็นครีมที่เหมือนเป็นเนื้อโลชั่นมากกว่า เนี่ย เหมือนเนื้อครีมกันแดด ตึ๊ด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  จะแตกต่างจากจากเนื้อของตัว night cream เอ่อ ส่วนตัวเวลาใช้คิดว่าให้ทาในปริมาณที่น้อยหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างมันแล้วก็เนื้อมันไม่ได้เบาขนาดนั้น เหมือนเวลาทากันแดดแบบที่แบบไม่ใช่สูตร ไม่ใช่สูตรสำหรับแบบแต่งหน้าทับได้อะ ทากันแดดที่แบบเป็นกันแดดเนื้อหนาหน่อยอะ มันก็จะมีความมันหลงเหลืออยู่ ก็ระวังแล้วกันสำหรับใครที่แต่งหน้าหลังจากนี้ อะไรเงี้ย แต่ว่าโดยรวมก็แม้จะมันก็ไม่ได้มันมาก อืม สรุปคือเซตนี้จ่ายไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทประมาณเนี้ย ไว้รอตอนลดราคา มันก็เหมือนกับซื้ออันนี้แล้วแบบได้ฟรีอีก สองกระปุก อืม ลองติดตามโปรโมชั่นกันได้สำหรับใครที่สนใจ มันก็ใช้ทุกวันได้นะ อืม วันนี้ไปละบาย